ดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปซ่อมหม้อหุงข้าวนะครับยี่ห้อซีบรา อ่าเพิ่งอันนี้ตั้งแต่ซ่อมมาเนี่ยเป็นตัวที่สอง ก็หลายปีอยู่นะซ่อมมาหลายปีอยู่แล้วเพิ่งมาเจอตัวที่สองนะครับอาการเลือดแต่แต่สังเกตเอานี้ไหมเลยนะ บอกสัญญาณให้รู้เลยว่า อ่า ครับบอกให้รู้เลยว่ามันอ่า รั่ว ครับรั่วตรงนี้นะครับ อ่ารั่วตรงนี้อาการที่ลูกค้าบอกก็คือว่ารั่วไฟรั่วตรงนี้นะครับก็เอามาซ่อมก็เดี๋ยวผมก็จะไม่ลองไฟนะเพราะเรารู้ว่ารั่วอย่างเงี้ยเราก็ถึงอยู่กับแก๊สก็จริงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องคอยระวังนะครับ ก็จะลองต่อเมื่อว่าเราไม่รู้อาการจริงๆเราก็จะมาลองดูแต่นี้เรารู้อาการว่าอ่ามันไหม้ขนาดนี้แล้วนะครับเราก็ไม่ลองเพราะว่าเดี๋ยวไฟมันจะลุกอันตรายเดี๋ยวเราก็ ตรวจสอบอย่างอื่นอีกนะครับว่าไฟล่อใช้ได้ไหมนะครับไฟล่อตรงนี้ใช้ได้ไหมจุดจุด spark เป็นยังไงนะครับแต่ตัวนี้ก็ไหม้ไปแล้วครับ ตัวกดไหม้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทำสีให้ใหม่นะครับก็สำหรับคุณลูกค้านะชมคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของท่านนะครับมีปัญหาก็ส่งมาซ่อมที่ได้ที่ร้านตลาดไทแก๊สเลยนะครับถ้ามาไม่ถูกก็ยิง Google Map มานะครับก็จะมาตกที่ร้านตลาดไทแก๊สเนี่ยเราก็ ซ่อมถ้าเกิดว่า เป็นสนิมไม่มากเราก็ซ่อมได้ไวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสนิมเยอะๆเนี่ยถอดออกยากเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับลูกค้ามีปัญหาไฟลุกแบบตะกี้นี้นะครับไฟไหม้แล้วก็ ตัวนี้ไฟล่อไม่ติดนะครับหรือ spark ไม่ติด หรือ spark ค้างกดแล้วก็ค้างนะครับไฟค้างอย่างนี้หรือพอหุงแล้วปรากฏว่า เปลวขึ้นมาเป็นสีส้มทำให้ภาชนะดำหรือ พอจุดมาแล้วหรี่ครับหรี่อ่าอาการก็คือมันตันนะครับก็ทุกอย่างนะครับ หรือยังไม่ทันจะสุกก็เด้งแล้วหรือหรือไม่ยอมเด้งอาการต่างๆเนี่ย ก็เอามาซ่อมได้นะครับสำหรับยี่ห้อนี้นะครับก็ เตารุ่นโบราณเนี่ยรุ่นเก่าเนี่ยจะทำหนาหมด หนานะก็ทนทานเพราะฉะนั้นเวลาซ่อมไว้ซ่อมไว้นะก็คุ้มครับใช้ได้นานนะครับเดี๋ยว ดูตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวตาซีบ้าตาม้านะครับตาม้าลาย ครับ นะใช้ได้แล้วนะครับไฟไม่รั่วนะไฟไม่รั่ว ไฟไม่รั่ว ก็อย่าลองตามนะครับอย่าลองตามนะครับก็สำหรับคุณลูกค้านะครับชชมคลิปนี้แล้วนะครับหม้อหุงข้าวมีปัญหา ก็โทรเข้ามาซ่อมได้ที่ร้านร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับก็รุ่นนี้ก็ตอนแรกๆอ่ะใช้ไม่ได้เลยนะครับตอนนี้มาใหม่แล้วนะครับสำหรับลูกค้า ก็ดูทางคลิปมาแล้วนี่ตาภูเขาก็จะมาซ่อมนะสำหรับนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ